จากหน้า Canva Homepage นะคะ ในส่วนของ Create ในส่วนของ canvacreate นะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าแรก แล้วเราก็คลิกที่ซองจดหมายนะคะ ด้านข้างที่มีอยู่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ว้าว ว้าวสุดๆไปเลยนะคะ Canva ทำได้ดีสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย หลังจากที่เรา unlock ตัว canvacreate 2025 ซึ่งได้เปิดตัวในวันนี้นะคะ ก็จะพบกับเครื่องมือใหม่ที่อยู่ในหน้าแรกหน้า Home ของ Canva ก็ประกอบไปด้วย Canva AI Canva Sheet ซึ่งขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Visual Suite ทั้งหมดเนี่ย ที่มีคำว่าใหม่ติดอยู่ในเครื่องมือต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เรียกกันว่าเป็นตัว Visual Suite 2.0 ซึ่งสามารถที่จะใช้งานได้สำหรับ 1 ล้านคนแรกเท่านั้นที่ทำการ Unlock เพื่อเข้าใช้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะต้องค่อยๆที่จะเก็บ feedback ไปจากผู้ใช้งานเพื่อที่จะไปปรับให้มันดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่จะให้ทุกคนสามารถใช้ได้พร้อมกันทั้งหมดนะคะ ในส่วนตัวของหน่วยงานตัวเองเนี่ยก็ได้รับอีเมลแจ้งนะคะจากทาง Canva for Education Expert เนี่ยว่าจะสามารถใช้แบบ Full Function สำหรับฟีเจอร์ใหม่ได้ประมาณวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ ถ้าในตามเวลาประเทศไทยก็น่าจะเป็นวันที่ 21 พฤษภาคมค่ะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ก็รอกันนิดนึงนะคะ ประมาณ 1 เดือนนับจากนี้ก็น่าจะสามารถใช้งานได้แบบ Full Feature ตามที่เขาอัปเดตค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการอัปเดตเครื่องมือใหม่ๆที่เราจะได้ทดลองใช้งานกันครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ